สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหลอง Official นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผม full team นะครับงบ เก้าสิบ เอ็ม นะครับผมอ่าลิเวอร์พูลนะครับตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางนะไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้แย่นะและชุดนี้ก็คือจะเป็นชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกนะครับผม ก็คือชุดที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลที่เคยมีมานะครับผม ก็คือปีนั้นแหละนะครับปีที่เขาได้แชมป์เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวนักเตะอ่าบางตัวที่เราเลือกมาแล้วกันนะครับ มานี่นะครับผมจบสกอร์นะครับผมให้สี่นะครับยิงไกลให้ สี่จุดห้า ปั่นโค้งให้สี่โหม่งให้สี่นะครับหาช่องให้สี่แล้วก็จุดโทษ S บวกฟรีคิกไม่แนะนำยืนตำแหน่ง S บวกนะครับผมอ่านเกมนะครับผมให้สามนะครับความเร็วผมให้สี่สปีดต้นให้ สามจุดห้า นะครับแล้วก็คล่องตัวนะครับให้ห้านะใช้ skill ให้ห้าแล้วก็แข็งแกร่งให้สี่นะครับผมมานี่ตัวนี้พลังงานสี่ดาวนะหมดไวไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผม train เม็ดม่วงนะไม่รู้ว่า train เม็ดแดงหรือเม็ดส้มจะมีตำแหน่งเพิ่มหรือเปล่านะครับผมก็ไม่ได้ไปถึงขนาดนั้น แล้วก็ ถ้า skill สี่ดาวนะสี่ดาวก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วนะครับผมมีความคล่องตัวสูงแต่ช้านะครับผมสำหรับ ปีกสูงอ่ะเก้า เก้าสิบเอ็ดอ่ะ ผมสำหรับผมผมให้ช้านะผมให้สี่กับ สามจุดห้า เนาะความเร็วกับ speed ต้นเนาะ ถือว่าไม่ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์อ่ะมันตัวปีกมันต้องเร็วกว่านี้นะครับผมแต่ว่าเรื่องจบสกอร์อยู่ในระดับกลางนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสายคล่องตัวสูงมากกว่านะครับผมมานี่ แล้วก็อ่านเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ Firmino นะครับผมตัวนี้ก็จบสกอร์ผมให้ สี่จุดห้า นะยิงไกลให้ สี่จุดห้า ปั่นโค้งให้สี่โหม่งให้สี่แล้วก็หาช่องให้สี่นะครับจุดโทษ S บวกฟรีคิก อ่า S นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่ง S บวก อ่านเกมสี่นะครับความเร็วสี่แล้วก็สปีดต้นสี่นะครับคล่องตัวนะครับห้านะใช้ skill ห้าแข็งแกร่งสี่นะครับตัวนี้อ่า สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า นะตามเทรนบวกไปเลยนะบวกขึ้นมามันก็ดูดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ สำหรับ ซี เอฟ พอยืนได้นะครับผมเม็ดส้มผมว่าอยู่ประมาณ สี่จุดห้า นะผมว่าตัวนี้ถือว่ายิงดีนะครับแล้วก็อ่ามีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะยืนตำแหน่งที่สูงนะครับผมเกมรับสูงแล้วก็อ่าเกมรุกสูงนะครับตัวนี้จะเป็นสายปั้นเกมนะครับแต่ถ้ามีพื้นที่ให้แกจบสกอร์เนี่ยจบดีนะครับแล้วก็ยิงไกลคมมากตัวตัวเนี้ย ถือว่าไม่พลาดเลยหาช่องโหม่งดีนะครับ ปั่นโค้งอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ แล้วก็สปีดก็พอตัวนะครับอยู่ในระดับกลางเนาะให้สี่นะครับผมคล่องตัวสูงอยู่แล้วนักเตะบราซิลนะฟรีคิกได้จุดโทษได้นะ ตัวนี้ถ้า skill ห้าดาวแล้วก็พลังงานสี่ สี่จุดห้าเลยนะถือว่า perfect อยู่นะครับผม ซี เอฟ เอส ที นะสองตำแหน่งครับตัวนี้เท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้านะครับ ต่อไปครับผม Alisson นะครับผมส่วนสูงตัวนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะครับ แล้วก็เซฟผมให้ห้านะครับ ปฏิกิริยาให้ห้า เซฟลูกโหม่งให้สี่นะครับ ป้องกันลูกตั้งเตะให้ สี่จุดห้า นะครับ ออกมาตัดบอล หกสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นบอลกับเท้า S บวกยืนตำแหน่ง S บวกนะครับผมตัวนี้ สี่จุดห้า เต็มห้านะครับผม แล้วก็อยู่ที่ว่าใครเล่นเข้ามือก็ ห้า เต็มห้านะ rank M up นะครับผมใช้ได้ตั้งแต่ rank ต่ำสุดจนถึงสูงสุดอะตัวเนี้ย อันนี้ตัวนี้บวกสองนะครับผม Alisson นะครับจัดอยู่ในผู้รักษาประตูที่ส่วนสูงร้อยเก้าสิบถึงร้อยเก้าสิบห้านะก็คืออยู่ในระดับกลางนะครับผมตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับผมถ้าเกณฑ์เนี้ยผมจะตัดอยู่จะเป็นนักเตะประเภทแบบ เซฟไม่ได้ดีมากแล้วก็ จะเด่นไปทางออกมาตัดบอลนะครับผมไม่เหมือนพวกสูงร้อยเก้าสิบห้า up เหมือนพวกอา นาซาหรือว่าพวกนิกโป๊กกูตัวนะครับผมตัวนี้จะเป็นสายยืนตำแหน่งดีและโดดเซฟดีนะตัวไม่สูงมากแต่เซฟดีนะครับผมแต่ว่า ข้อเสียนะครับผมก็ จะมีอยู่นะครับถ้าลูกที่แบบปั่นโค้งมันก็ จะโดดไม่ถึงนะแต่ว่า เรื่องยืนตำแหน่งอ่ะดีอยู่แล้วแล้วก็ออกมาตัดบอลดีข้อดีนะครับผมของนักเตะ ผู้เล่นผู้รักษาประตูที่ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยพวกนอยเออร์พวก Alisson เนี่ยเออถ้าส่วนสูงไล่เลี่ยกันนะ Alisson อยู่ระดับหนึ่งนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะต่ำกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าลงไปเลยนะ Alisson อยู่ระดับหนึ่งนะครับผม ผมสำหรับตัวผมนะผมให้ Alisson นะครับผมถ้าเกณฑ์นี้นะ Alisson ดูดีสุดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่น full ลิเวอร์พูลใน rank กันนะครับผมก็จะมาดูนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับการเล่นนะทั้งสามตัวนะครับผม ส่วนตัวอื่นตัวไหนที่ทำไปแล้วก็มีคลิปหลังๆไปย้อนดูเอานะครับมีหลาย อี พี นะมีจะเป็น อี พี แยกนะครับระหว่าง Full Team กับ อี พี Review นะถ้า Full ถ้า Full Team ก็จะมีรีวิวแถมไปในตัวนะแล้วก็จะมีรีวิวโดยตรงก็จะระบุชื่อนะครับผมก็ไปเลื่อนดูเอานะครับ โอเคครับมาเริ่มเล่นนะเราได้เขี่ยก่อนนะครับผม มานี่ให้มาที่ฟาบินโญ
Help but notice there are some
อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟาบินโญซาร่าลูกนี้
central
อาร์โน
Whichever team wins more of those battles.
ตอกส้นมาสวยซาร่าให้มานี่ มานี่ให้ที่ซาร่าซาร่าอุ้ยยังได้อยู่ บอลยังเข้าตีนอยู่ตามด้วยมานี่ผิวหลบมาสวยแล้วปั่นด้วยซ้ายโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ ขึ้นนำก่อนจากเกมลุกครั้งแรกนะครับผม โอ้โห มานี่ซาร่านะผิวจัดนะครับผม เหมือนจะเสียบอลไปแล้วนะแต่พลิกกลับมาได้นะครับผมแล้วตามด้วยมานี่ใช้ความคล่องตัวสูงนะ หาช่องยิงนะครับผมโป๊กรับไม่ได้เลยระยะประชิด ขึ้นนำแล้วหนึ่งศูนย์
Back underway, and one nil it is.
ไคเวิร์ด ให้มาที่กุลิป เดมเบเล่ โดนมานี่ตัดสวยให้มาที่ฟิมิโน
Roberto Firmino.
โลโบให้มาที่ซาร่า ซาร่าหลบมาสวยลูกนี้ซาร่ายกมาให้ที่ฟิมิโนฟิมิโน โดนวีดิตบล็อกไป ลูกนี้เฮอร์นันเดส คาวารัสไหลมา ต่อเลส ให้มาที่ โดนปั๊มสวยนะ เซอร์วิสยังได้อยู่ แต่จ่ายพลาดมา มานี่ก็จ่ายพลาดเหมือนกัน บอลยังอยู่ที่เขานะครับ เดมเบเล่ เดมเบเล่ให้มาที่ฟอรินาน เซอร์วิสจ่ายติดนะครับผม มิราโฮวิชเซอร์วิสนะ โรโบ โรโบวนหาช่องอยู่ แทงมาไม่ถึงซาร่า วีดิตสวนกลับมาแล้ว เซอร์วิสให้มาที่เดมเบเล่ ลูกนี้ไคเวิร์ดให้มาที่ตอเรส ตอเรสเห็นแล้วให้มาที่คาวารัสคิเนีย ลูกนี้คาวารัสอเล็กซานเดอร์อาโนประคองอยู่ ยกมาลูกนี้ เรายังมาบังได้อยู่นะครับ ลูกนี้กุลิป กุลิปทำไง วนหาช่อง เวนาดุมประคองไว้อยู่กับเฟอร์มินโย แล้วเตะติดบล็อกเฟอร์มินโยได้ทุ่มนะครับผม ฝั่งเขา ลูกนี้ เตะแจ โหคิดนานจัดโยนมาลูกนี้ ยังมงสกัดไปได้อยู่ ซาร่าเตะทิ้งไป ยังฉกมาได้ คาวาราคิเรีย โยนมาลูกนี้มง อาริซอนเซฟ ยังไงต่อเดมเบเล่วนแล้วก็ออกข้างไปนะครับผมได้เตะจากหน้าประตู อาริซอนแบเกอร์ โยนมา อาโน อาโนให้มาที่โรโบเตะทิ้งไปก่อน ลูกนี้จบครึ่งแรกนะครับผมยังนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับผม มาเดือดท้ายเกมนะโดนเขาไล่กดเอาประตูคืน ครึ่งหลังเขาเปลี่ยนฮาแลนด์ลงมานะแก้เกม เอาฮาแลนด์ลงมานะครับเพิ่มความสดกองหน้าได้เคลียร์ก่อนนะของเขาได้ครึ่งหลังเขาได้เคลียร์นะ ขออภัยครับ ลูกนี้ซาร่า ได้อยู่ลูกนี้ โรเบอร์สันให้มาที่มาเน่ให้ที่เฮนโดเฮนโดให้มาที่ฟิมิโนคืนเฮนเดอร์สัน เฮนเดอร์สันรออยู่เพื่อนรอเพื่อนเติมอยู่นะครับ โรเบอร์สันวนวนแล้วให้มาที่มาเน่ มาเน่มาเน่ให้มาที่เวนาดุมเวนาดุม power shot ติดบล็อก ได้เตะแจนะครับผม โยนมาลูกนี้มงโอ้โหไม่ตรงกรอบมาติด ลูกนี้โป๊ก ให้มาที่ฮาคิมิ ซาร่าจ่ายติด มานี่อ่านเกมขาดนะ เกมนี้เสือกอ่านเกมดีนะ ลูกนี้ฟิมิโนโอ้โห power shot ครับผม โอ้โหเรียบร้อย สองศูนย์ ครับ โอ้โห เห็นช่องนะครับ แล้ว power shot
Everybody by surprise.
ดูครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่มันมีช่องไง แล้วก็ยิง โอ้โห โป๊กบอกหงายท้องเลย เซฟไม่ทัน สองศูนย์ นะครับ ขึ้นนำแล้ว สกอร์ไหลแล้วนะครับ เขาจะได้คืนหรือเปล่านะครับ เฮนเดอร์สันตัดเกมมาลูกนี้ มาเน่ให้ที่ฟิมิโน ฟิมิโนให้มาที่เวนาดุม เวนาดุมให้มาที่ซาร่า ซาร่า ไม่ได้นะครับผม คาวารัชคิเรียให้มาที่ตอเรส ให้มาที่ฮาแลนด์จ่ายมา ตรงนี้โรเบอร์สันประคองเกมอยู่ โรเบอร์สันให้มาที่เฮนเดอร์สัน มาเน่ โรเบโตฟิมิโน โรเบโตฟิมิโนให้มาที่บอลถึงซาร่านะครับ ซาร่าวนอยู่ ซาร่าหาช่องแล้วยกมาให้ที่มาเน่ มาเน่จับได้แล้ว มาเน่ยิงชนเสาเอ้ยชนคานแล้วซ้ำเรียบร้อยครับ เวนาดุมนะครับผม ซ้ำจ่อๆไปเมื่อกี้ โอ้โห ยิงชนคานนะครับผมขออภัยเมื่อกี้พากผิดนะ ดูครับ หาช่องจนได้นะ มันความจริงมันต้องจบตั้งแต่มาเน่แล้วนะ แต่แบบ อื้อหือ ไม่คมเองนะ แต่ไม่เป็นไรยังมีเวนาดุมมาซ้ำได้นะครับผม ไวนาดุม เวนาดุมนะ ผมพากผิดก็ขออภัยนะครับผม ชื่อนักเตะบางคนผมก็จำไม่ค่อยแม่นนะ โอเคครับ สวนกลับมาซาร่า โดนโรเบอร์สันแซะออก ยังได้อยู่ที่ตอเรส ตอเรส โดนอีก เตะทิ้งมาลูกนี้เฮนโดให้ที่โรเบอร์เอโรโรเบโตฟิมิโนสวนกลับให้มาที่มานี่ ลูกช็อตสุดท้ายจะได้หรือเปล่า มานี่ยกมาที่ซาร่า โอ้โห โป๊กกระโดดคว้าไปเลยนะครับ เกือบ สี่ศูนย์ นะ โอ้โห เมื่อกี้นะจ่ายผมตั้งใจจ่ายให้โรเบอร์สันนะ เอ้ย จ่ายให้ฟิมิโน่นะ แต่ว่าบอลเลยไปถึงซาร่านะครับผม เลยจบสกอร์ไม่ได้นะ ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ ฟูลลิเวอร์พูลนะครับผม ลองเล่นนะครับผม แล้วก็รีวิวตัวนะ สามศูนย์ นะครับ เป็นสกอร์ที่สวยงามนะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ